บทที่หนึ่ง มุ่งหน้าสู่แคว้นเซียน ครืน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 เสียงล้อรถลากกระแทกกับก้อนหินดังลั่นทำให้ผู้ที่นั่งอยู่บนรถม้าที่ประดับไปด้วยลายสลักโยกตัวไปมาด้วยความอารมณ์เสีย พัดให้ข้าทีซิหญิงสาวที่นั่งอยู่บนแท่นพูดขึ้นและเอนตัวพิงพนักพิงลายหงเผยให้เห็นหน้าอกอวบอิ่มที่แทบจะทะลักออกมาจากชุดรัดรูป เอวข้อสวยบิดไปมาอยู่บนที่นั่งอย่างไม่สบายตัวชุดสวยถูกดึงลงอีกจนแทบจะหลุดลุ่ยเพื่อคลายความร้อนออกจากร่างหญิงสาวเงยหน้าเชิดขึ้นขณะที่สาวใช้ลุกขึ้นมาพัดเบาๆที่ลำคอเผยให้เห็นเหงื่อหยดเล็กๆที่ซึมออกมาตามไรผม อือหญิงสาวครางอย่างแผ่วเบาเมื่อรู้สึกผ่อนคลายขึ้นแต่ทว่ากลับร้อนขึ้นอีกจากไฟที่สุมทรวง เช็ดเหงื่อให้ข้าสิ หญิงสาวหน้าเรียวออกคำสั่งอีกครั้งนางย่นคิ้วสีน้ำตาลเข้าหากันอย่างไม่สบอารมณ์เพราะตอนนี้ทั้งหัวใจของนางร้อนรุ่มไปหมดทั้งอากาศร้อนที่ปะทะผิวและความวิตกกังวลทำให้แทบจะอยู่นิ่งไม่ได้ หญิงสาวรับใช้หันไปหยิบผ้าปักเลื่อมแล้วซับที่ไรผมของหญิงผู้นั้นอย่างเบามือแล้วก็ค่อยๆเคลื่อนลงมาและซับบนเนินอกอวบอิ่มที่แสนจะนุ่มนวล อื้อเสียงครางเบาๆเกิดขึ้นขณะที่หญิงรับใช้ถูผ้าปักเลื่อมลงบนเนินอกและทำให้หน้าอกที่อวบอิ่มฟูฟ่องขึ้นอีกหญิงผู้นั้นหลับตาพริ้มและร่างกระตุกอย่างห้ามไม่ได้ สาวใช้มองร่องอกนั้นแล้วแอบอิจฉาเพราะหญิงสาวเบื้องหน้านี้งามเสียยิ่งกว่าบอกไม้บานทั้งหน้าตาที่สวยงามด้วยรูปคิ้วที่โก่งเหมือนคันศรตาที่กลมโตเหมือนลูกกวางน้อยสันจมูกที่งุ้มริมฝีปากที่เข้ารูปเป็นกระจับผิวที่ขาวกระจ่างยิ่งกว่าไข่มุกแถมยังมีหน้าอกอวบอิ่มที่ยั่วยวนสายตาอีกเป็นหญิงสาวที่ชายหนุ่มหมายปองเสียจริงๆหญิงสาวผู้มีรูปลักษณ์เยี่ยงหงส์นั่งสลับขาเรียวยาวไปมาเผยให้เห็นขาอ่อนสีขาวผ่องที่โผล่พ้นรอยแหวกของชุดสีเขียวลายหงสีทองหญิงสาวสะบัดปลายชุดอย่างไม่ใส่ใจเพราะบนรถม้าคันนี้มีเพียงนางและสาวรับใช้อีกสองคนเท่านั้นและไม่มีเรื่องอะไรที่จะทำให้นางกังวลมากไปกว่าสถานที่เบื้องหน้าที่กำลังมุ่งหน้าไป องค์หญิงเหม่ยป๋ายเพชรใกล้ถึงแคว้นเซียนแล้วเพคะหญิงรับใช้กระซิบยิ่งทำให้องค์หญิงร้อนรุ่มเข้าไปอีก หญิงสาวที่นั่งอยู่บนรถม้าคือองค์หญิงเหม่ยป๋ายแห่งแคว้นอั้นแคว้นที่สุดแสนจะยิ่งใหญ่และมีอาณาเขตกว้างไกลแคว้นอั้นเป็นแคว้นที่รุ่งเรืองมั่งคั่งและแสนจะยิ่งใหญ่กว่าบรรดาแคว้นไหนๆไม่ว่าจะเรื่องการค้าการศึกล้วนแล้วแต่หาแคว้นใดเทียบได้ ส่วนแคว้นเซียนเป็นแคว้นเล็กที่ห่างไกลความเจริญเป็นแคว้นที่องค์หญิงเหม่ยป๋ายไม่เคยคิดจะชายตามองเป็นเมืองไร้การพัฒนาและเต็มไปด้วยผู้คนป่าเถื่อนถึงจะเป็นแคว้นที่มีการสืบทอดเชื้อสายราชวงศ์เหมือนกันกับแคว้นอั้นแต่ก็เทียบกับแคว้นอั้นอันยิ่งใหญ่ไม่ได้เลยสักนิด แล้วเพราะอะไรล่ะองค์หญิงเหม่ยป๋ายแห่งแคว้นอันที่แสนจะสูงส่งถึงต้องเดินทางไปยังแคว้นเล็กที่นางไม่เคยคิดจะย่างกายเข้าไป ย้อนกลับไปเมื่อหนึ่งปีที่แล้ว แคว้นอันที่ขยายอาณาจักรอย่างกว้างไกลส่งทหารนับแสนออกรบกับแคว้นต่างๆเพื่อยึดอิทธิพลและทำให้แคว้นต่างๆกลายเป็นเบี้ยล่างแคว้นอันต้องการเป็นใหญ่ในดินแดนและดูเหมือนว่าทหารจำนวนมากและอำนาจอันยิ่งใหญ่จะทำให้แคว้นอันได้ตามที่ใจปรารถนา กษัตริย์แคว้นอันเสวยสุขบนกองบัลลังก์และกองส่วยที่แคว้นต่างๆถวายให้แต่ทว่ากษัตริย์แคว้นอันกลับไม่พอใจในสิ่งที่ตนเองได้ถึงแคว้นอันจะขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในดินแดนและอยู่สูงสุดดั่งที่ต้องการแต่กลับไม่เคยพอใจคอยระรานแคว้นต่างๆทั้งขอส่วยเพิ่มและกดขี่ข่มเหงสารพัด จนในที่สุดแคว้นต่างๆที่โดนกดขี่ข่มเหงก็ทนกับสิ่งที่โดนกระทำไม่ได้แคว้นเล็กร่วมมือกันต่อต้านแคว้นอันเพื่อความอยู่รอดของตนเองเกิดการรบราฆ่าฟันกันจนเลือดอาบดินแดนเป็นเวลาหลายเดือนจนกว่าศึกครั้งนี้จะสิ้นสุดและสุดท้ายแคว้นต่างๆก็เอาชนะแคว้นอันได้ แต่ทว่าแคว้นต่างๆไม่ยอมจัดการกับกษัตริย์และล่มแคว้นไปซะจึงเกิดข้อตกลงบางประการเพื่อให้ไม่เกิดการสูญเสียไปมากกว่านี้แคว้นเซียนผู้เป็นแคว้นหลักในการล่มแคว้นอั้นจึงเขียนข้อตกลงบางประการขึ้นและเป็นข้อตกลงที่ทำให้องค์หญิงเพียงพระองค์เดียวของแคว้นอั้นต้องเดินทางไกลนับพันลี้เพื่อมาที่แคว้นเซียน หลังจากที่กษัตริย์แคว้นอั้นตกลงทำสัญญากับทุกแคว้นเพื่อรักษาชีวิตและแคว้นของตนเองไว้องค์หญิงเหม่ยป๋ายจึงกลายเป็นเชลยไปโดยปริยายองค์หญิงผู้สูงศักดิ์ที่มักจะเดินชูคออยู่ในพระราชวังและไม่เคยมีผู้ใดขัดใจต้องกลายเป็นเชลยอย่างจำใจแล้วต่อจากนี้ชีวิตของนางจะเป็นอย่างไรนะ องค์หญิงเหม่ยป๋ายส่ายหน้าไปมาบนรถลากที่เคลื่อนตัวไปเฝ้ามองผู้รับใช้สองคนที่ยังคงคอยปรนนิบัติและมองออกไปนอกม่านที่มีเพียงแสงแดดสาดส่อง เสด็จพ่อนะเสด็จพ่อองค์หญิงยังคงไม่สบอารมณ์นางรู้สึกร้อนรนเพราะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อนางไปถึงยังแคว้นเซียนผู้คนจะปฏิบัติต่อนางอย่างไร นางจะได้อาศัยอยู่ที่ไหนนางจะอยู่ที่นั่นในฐานะอะไรองค์หญิงผู้เป็นเชลยมันช่างเป็นชะตากรรมที่น่าเศร้าเสียจริงๆถึงแล้วเพคะหญิงรับใช้บอกองค์หญิงผู้สวยสง่าอย่างหวั่นๆเพราะชะตาชีวิตของนางก็คงไม่พ้นเชลยเหมือนองค์หญิงของตน องค์หญิงในชุดสีเขียวมรกรู้สึกได้ถึงรถม้าที่หยุดและนางสูดลมหายใจแล้วสะบัดชายเสื้อยาวๆของตนเองไปข้างๆแล้วก้าวขาเรียวยาวลงมาจากพาหนะ องค์หญิงหน้างามยกมือขึ้นป้องแสงแดดที่สาดส่องแล้วเชิดหน้าขึ้นฟ้าอย่างที่เคยทำหญิงสาวเดินอย่างกริดกรายมุ่งสู่ประตูใหญ่ที่มีทหารหลายนายยืนรออยู่ก่อนแล้ว แต่ขณะที่เจ้าหญิงคนงามเดินผ่านพร้อมกับหญิงรับใช้ทหารที่หน้าเมืองก็จ้องมององค์หญิงด้วยดวงตาเบิกกว้าง ก้มหน้าลงเดี๋ยวนี้ถ้าไม่อยากถูกตัดหัว สาวรับใช้ที่มากับองค์หญิงเหมยปายแผ่เสียงอย่างเคยชินเพราะรูปร่างหน้าตาและเนินอกอวบอิ่มขององค์หญิงที่โผล่พ้นชุดผ้าทับทำให้ผู้มองเห็นไม่อาจละสายตาได้แต่เนื้อกายขององค์หญิงนั้นสูงส่งเกินกว่าที่ทหารรับใช้จะแทะโลมได้ รีบๆเดินเถอะมีคนกำลังรอพวกเราอยู่ องค์หญิงหันมาพูดและเดินอาดอาดไปข้างหน้าต่อลมร้อนๆที่ปะทะเข้าหน้าทำให้องค์หญิงหรี่ตาลงนางกระชับเสื้อทับเปิดไหล่ของนางเข้าแนบชิดตัวอีกนิดแต่แทนที่ชุดแนบกายจะทำให้ร่างกายของนางรัดกุมขึ้นมันกลับตรงกันข้ามเมื่ออกนูนๆอันเต่งตึงนั้นฟูขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เสียงประตูห้องโถงเปิดออกเผยให้เห็นคนนับร้อยที่นั่งรอนางอยู่ก่อนแล้วพวกเขาเหมือนกำลังประชุมอะไรกันสักอย่างแต่นางไม่สนใจก้าวขาเรียวสวยไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ทุกสายตาหันมาที่ประตูเมื่อองค์หญิงรูปงามย่างกายเดินไปยังพรมสีทองอร่ามปลายคางของหญิงสาวเชิดขึ้นบ่งบอกถึงความยโสและมองบัลลังก์ที่โอ่อ่าเบื้องหน้าด้วยสายตาเหยียดนิดๆเพราะถึงแม้บัลลังก์ของเมืองนี้จะใหญ่โตโอ่อ่าเพียงไรแต่ก็เทียบกับแคว้นอั้นที่นางเคยเสวยสุขอยู่ไม่ได้สักนิด องค์หญิงแคว้นอั้นมาถึงแล้ว สามารถฟังนิยายเสียงต่อได้ในคลิปต่อไปหรือสั่งซื้อฉบับอีบุ๊กได้ที่ลิงก์ใต้คลิปค่ะ